บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนกันยายน สองห้าหกห้า นี้ในส่วนของวงเงินซื้อสินค้า ท่านได้รับการเติมเงินพิเศษเพิ่มอีกคนละ สองร้อย บาทนะครับ ก็รวมเป็นวงเงินซื้อของในเดือนกันยายนนี้ก็จะได้เพิ่มเป็นคนละ สี่ร้อย และ ห้าร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้ ซึ่งวงเงิน สี่ร้อย และ ห้าร้อย บาทสำหรับซื้อของนั้น ท่านเลือกได้เลย ซื้อได้ทั้งร้านค้าธงฟ้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และร้านค้าคนละครึ่งก็นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งมีวงเงินซื้อของเนี่ย เงินบางส่วนสามารถซื้อของได้กับร้านค้าคนละครึ่งได้ด้วย เพื่อเป็นทางเลือกในการซื้อของให้กับท่าน เพราะว่าบางท่านอาจจะบอกว่าไปซื้อร้านธงฟ้าบางทีของที่อยากได้เนี่ยไม่มีนะครับ แต่ว่าร้านคนละครึ่งเนี่ยมันมีของหลากหลายมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนกันยายน หกห้า นี้ วงเงินซื้อของในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เพิ่มเป็นคนละ สี่ร้อย และ ห้าร้อย บาท และวงเงินนี้ส่วนหนึ่งใช้ซื้อของได้กับร้านคนละครึ่งด้วย คือถ้าแบ่งตัวเลขให้เห็นชัดๆก็คือปกติเนี่ยวงเงินซื้อของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกเดือนเนี่ยเราได้อยู่แล้วเดือนละ สองร้อย และ สามร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้นะสมมติผมยกนี้ขึ้นมานะ อันนี้เป็นวงเงินปัจจุบัน สองร้อย และ สามร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้ ใช้ซื้อของได้กับร้านธงฟ้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนวงเงินที่ได้เพิ่มพิเศษขึ้นมาในเดือนกันยายนนี้ก็คือได้เพิ่มอีกคนละ สองร้อย บาทนะครับ ซึ่งเงิน สองร้อย บาทที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ท่านสามารถใช้ได้ทั้งกับร้านธงฟ้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และร้านค้าคนละครึ่งก็ใช้ สองร้อย นี้ได้ด้วย ตามที่ท่านสะดวกเลย รวมทั้งวงเงินปัจจุบันและวงเงินพิเศษก็รวมเป็น สี่ร้อย และ ห้าร้อย บาท ตามเกณฑ์รายได้ เงินส่วนหนึ่งซื้อได้ของได้ที่ร้านคนละครึ่ง ส่วนบางท่านบอกว่าจะใช้กับร้านธงฟ้าทั้งหมดเลยก็ได้ตามที่ท่านสะดวกเลือกได้เลย อันนี้แจ้งไว้นะฮะ เพราะว่าเป็นทางเลือกในการซื้อของสำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับการเติมเงินพิเศษเข้าบัตรสวัสดิการรัฐในเดือนกันยายน สองห้าหกห้า นี้ โดยสรุปก็คือได้เพิ่มคนละรวมเป็นทั้งของเดิมและของใหม่ก็คือคนละ สี่ร้อย และ ห้าร้อย บาทครับ ใช้ได้ทั้งร้านธงฟ้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และเงินส่วนหนึ่งก็ไปซื้อกับร้านคนละครึ่งได้ด้วย ตามที่ท่านสะดวกเลยครับ